อันนี้ขอถ่ายเด้อ FC มาหา FC มาฮอดเฮือนฮอดซาน
โอ
มาเล่นมายามแม่ใหญ่จงแม่ใหญ่เตี้ยพ่อใหญ่แฮก
้
จ้า เพิ่นอยากเห็นว่าซั้นได้ยินแต่
จ้าเพิ่นอยากเห็น
อืม
เสียง
แม่นจ้า
ได้ยินแต่เสียง
มาฮอดเห็นกันแล้วดีใจว่าซั่น <laughs> เอ้าอีแม่อยู่ไสก่อแม่อีแม่อยู่บ้านใด
อันบ้านอยู่อำเภอศรีธาตุ
โอ้ยว่าเพื่อนแม่อยู่นั่นพูนแม่อยู่อำเภอศรีธาตุอุดรพูน
โอ้ แม่นบ่จ้ะ
พุ่นละเบ้าเชียงว่าพุ่นละในไอ้
โอ
ไอ้เชียง้ว่าพุ่นละหมองอยู่
บ่
นี่จงพญโอ้ยหยังอีกไอ้เชียงดูกับพญสานี่ผู้เดียวกันเนาะ
เออ
แม่น
เออ
นั่นล่ะ
<laughs>
ผู้เดียวกันติ
ผู้เดียวกัน
แม่น
อืม
เลาเว้าสองเสียงซื่อซื่อ
ผู้เดียวกัน
ติ
เออ
โอ้ย
แสดงว่าเราของแท้เด้อ
แม่น
อะไรถือหมดเลย
แต่กี้ แต่กี้คนก็สงสัยล่ะพ่อใหญ่สากับเซียงดู๋
เอ้า
เออแม่นนั่นล่ะ
บ่แม่นว่าแตะกี้เดี๋ยวนี้ก็สงสัยเอ้า
แม่นอยู่ ยังมีผู้สงสัยหลายอยู่
บักเจียงดูกับพ่อใหญ่สานี่
คนผู้เดียวกัน
ว่าผู้เดียวกันเอ้า
พระเจ้าแห่งว่ากับพระยาให้กันผู้เดียวกันทำมือเดียวบางคน
แม่นนั่นล่ะ
มันเสียงมันคล้ายๆกัน
อืม
ที่จริง
จังว่าอยากมาเห็นสาวเตี้ยกันดอก
ดู แล้วก็
เห็นแต่
อยู่ทำงานอยู่น้ำหมดไหม
แม่ใหญ่จงแม่ใหญ่จงโพนสาวเตี้ยเอิ้นแม่ใหญ่จงแล้ว
แล้วก็
<laughs> ตู้เฮาสิ
บ่ทันเห็นจัก
ครับ
เห็นหน้า
เทื่อ
เบิ่งในโทรทัศน์นั่นแหล้ว
กันสาวเตี้ยกับยายจงจักเทียบบ่หือว่าซั่น
ได้เห็นอีหลีติ
เห็นอีหลีบาดนี้จังว่าจะโอ้จะมันดีกันดอกมาเห็นแล้วบาดเห็นหน้าสาวเตี้ยกับสาวจงแล้วบาด
เออ เออเป็นสาวอยู่เด้อหาหาไม่ได้ผัวหั่น
อืม
บ่
เออ
อย่าเอามันยาก
เอายากบ่แม่
เออ
อันลูกเลยอยากได้อยู่แม่
ลูกโสดล้วนบ้าง
สิเอาไปหยัง
อยากได้ อยากได้
ไอ้แฮกนี่ก็โสดมีแต่คนโสดทิพย์นี่
เออแม่นจ้ะมีแต่คนโสด
เอาไปทีมโสดดิ
ทีมโสด
เอาเอาขอถ่ายรูปแม่บัดนี้
เอ้า
เย้ย
โอ้ยของแท้เลยบัดนี้
เอาถ่ายถ่ายจ้ะ
มาห่วงกัน
คุณยายคุณตามานำหายายเตี้ยยายจงพ่อใหญ่แฮกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมานำหาทีมงานเพิ่นว่า อันมักหลายคิดฮอดหลายก็เลยนำมาฮอดเรือนฮอดซานพี่น้องก็เลยโอ้ยขอบุญขอบคุณเด้อคุณยายที่นำหากันจนพ้อสนอกว่า ดีใจแฮงหอมแก้มกันพี่น้องกอดกันดีใจคักสาวเตี้ยก็ดีใจแฮงแฮงที่อั่นคุณตาคุณยายนำหาจนพ้อแม่นจ้ะปลื้มหลายจ้ะขอบคุณนะคะ ที่ชื่นชอบค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ